คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าซียังคงเกาะติดเรื่องของโลก Metaverse นะและล่าสุดค่ะ ได้เห็นการต่อยอดการใช้งานของ อีริคสัน ที่เอา ห้าจี เอ ไอ และก็ Metaverse เอามาใช้กับภาคการเกษตร คุณลองคิดดูว่าประเทศไทยที่เป็นประเทศเกษตรเนี่ย ถ้าเกิดเราเอา Metaverse มาใช้ ยกระดับให้ที่นาเราหรือเลือกสวนไร่นาของเราเนี่ยใส่เทคโนโลยีเข้าไปจริง ๆ แต่ยกระดับขึ้นไปอยู่บน Metaverse ได้อะไรจะเกิดขึ้นได้บ้าง
นี่คือ Smart Agriculture Technology in Metaverse ซึ่ง อีริคสัน เนี่ยก็โชว์อวดเทคโนโลยี ห้าจี เอ ไอ Metaverse ในภาคการเกษตรได้น่าสนใจนะ อันนี้เนี่ยเขาสร้างแล้วก็เก็บข้อมูลจริง จากแปลงที่นาเรามาสร้างเป็นข้อมูลโลกเสมือนในคู่แฝด Metaverse ให้เหมือนกันอย่างกับแกะเลยค่ะ ในแปลงนาจริงก็จะมีการติดติดเซ็นเซอร์ต่างๆ วัดข้อมูลจริง ดิน ฟ้าอากาศ ป้อนข้อมูลไปยัง Metaverse แบบ Real Time ผ่าน ห้าจี พื้นหน้านี้ก็จะเหมือนระบบ Simulation จำลองสถานการณ์ต่างๆ เช่นการปรับเปลี่ยนปริมาณฝนตกให้มากหรือน้อย การจำลองศัตรูพืชและก็โรคระบาด จากนั้นก็ลองแก้ปัญหาได้ในโลก Metaverse เช่น สั่งโดรนพ่นยาให้ปุ๋ย ให้เราได้เห็นภาพรวมและก็เตรียมตัวล่วงหน้า หากเกิดเหตุสถานการณ์ต่างๆ จะได้ลดความสูญเสียค่ะ นอกจากนั้นยังมีการเชื่อมโยงกับระบบ เอ ไอ แนะนำช่วงเวลาเก็บเกี่ยวที่เหมาะสมที่สุดอ้างอิงจากอุณหภูมิบ้างความชื้นในอากาศบ้าง ยิ่งเก็บตอนที่มีความชื้นน้อย จะได้ไม่เสียเวลาตากนาน รวมถึงขายข้าวได้ราคาที่ดียิ่งขึ้นค่ะ